ค่ะและจุดนี้เป็นจุด วิหารลานบุญนะคะ แต่ช่วงนี้วิหารลานบุญไม่ได้เปิดให้เข้าไปสักการะนะคะ แอดก็เลยได้ยืนถ่ายแค่ข้างนอกข้างหน้า เอ่อเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ที่หน้าวิหารลานบุญเนี่ยจะปลูก ดอกทานตะวันสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าผ่านจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ย ทางวัดก็จะเปิดให้เข้าชมได้ตามปกตินะคะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าคัดกรองอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ จะมีดอกไม้สวยงามมาก วิหารลานบุญเนี่ยเอ่อข้างในจะ บรรจุองค์พระพุทธชินราชนะคะสำหรับให้เราเข้าไปกราบไหว้ค่ะ